สำหรับวันนี้นะครับผมก็ถือโอกาสหลังจากที่มีการแถลงผล RPC นะครับก็จะนำ มาชี้แจงทำความเข้าใจแล้วก็ ให้คลายความสงสัยของพี่น้องประชาชนนะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติของกองทัพภาคที่1นะครับ ผมจะพูดเป็น4ประเด็นนะฮะประเด็นแรกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการใช้แผนที่1:50,000นะครับซึ่งตรงนี้นั้นกองทัพภาคที่1นั้นขอยืนยัน ยึดถือ การปฏิบัติทุกอย่างโดยใช้แผนที่1:50,000ซึ่งลักษณะพื้นที่ของกองทัพภาคที่1นั้นมีความแตกต่างจากกองทัพภาคที่2เพราะกองทัพ ภาคที่2นั้นมีลักษณะ ภูมิประเทศเด่นชัดโดยเฉพาะที่ติดกับกัมพูชา นะครับทุกคนก็ทราบดีว่าเป็นแนวเทือกเขาก็คือเทือกเขาพนมดงรัก ทอดยาวไปชัดเจนนะครับโดยเฉพาะที่ติดกับกัมพูชานั้นจะมีหน้าผาสูงชัน และไม่มีชุมชนขนาดใหญ่ตามแนวชายแดน แต่ในพื้นที่ของกองทัพภาคที่1นะครับเป็นที่ราบแบบดินต่อดินต้องเรียนว่าอย่างนี้นะฮะจะมีภาพประกอบด้วยนะฮะ แล้วการกำหนดแนวชายแดนนั้นใช้หมุด หลักเขต เป็นช่วงๆตลอดพื้นที่ นะฮะอาจจะมีแนวคลองลึกคลองน้ำใส นะครับเป็นบางช่วงและก็มีชุมชนตลอดแนวชายแดนนั้นหนาแน่นทั้งสองประเทศ นะฮะซึ่งเป็นไปตามแผนที่1:50,000นะครับโดยกองทัพภาคที่1เนี่ยสามารถดูแลและควบคุมหลักเขตได้ นะครับอันนี้นะครับตามที่ภาพฉายนะครับหลักเขต แต่มีเฉพาะบางหลักเขตนะครับนะที่กัมพูชานั้นไม่ยอมรับถึงเป็นที่มาของ MOU 43 ซึ่งเป็นการทำข้อตกลงระหว่างรัฐบาลทั้งสองประเทศ นะโดยห้ามทำสิ่งใดๆก็ตามในภายในพื้นที่ที่ยังตกลงไม่ได้จนกว่าจะมีการดำเนินการปักปันเขตแดน เสร็จโดยได้รับความยินยอมทั้งสองประเทศอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จากการที่ภาพนะครับต่างๆเนี่ย นะที่เห็นว่านี่หลักเขตนะครับ28ถึง51เนี่ยเราสามารถเข้าได้นะครับควบคุมได้แนวชายแดนทั้งนั้นแต่ว่าพื้นที่เนี่ยมันไม่เหมือนชัดเจนลักษณะกรุงเทพไม่ชัดเจนเหมือนแม่น้ำหรือว่าเทือกเขาอะไรต่างๆที่มันแตกต่างกันลักษณะพื้นที่อันนี้ผมเล่าให้ฟังนิดนึงก่อน เดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมจะไลฟ์สดให้ดู ไลฟ์สดหมุดหลักเขตที่เราเข้าไปให้ดูแล้วมีโดรนบินให้ดูนะครับว่าตรงนี้ใช่ไม่ใช่หลักเขต เชิญครับ
แปลให้เขาฟังหน่อยครับแปลกล้องทางซ้ายเป็นไลฟ์สด
นะฮะซ้ายจอซ้ายนักข่าวลงนิดนึงนะจอซ้าย
ซ้ายแปล
นะฮะ
แปลเลย
ถ่ายรูป ได้
We are showing the live streaming from the area
โม
that in our control area. This show the BP or the border marker.
เพื่อให้เขาเคลื่อนไหวตัวสมอลจะได้รู้ว่าไม่ใช่ภาพนิ่ง
โม
ให้ขึ้นมาเลยนะ
ให้รายงานตัวหน่อยจะได้รู้ว่าตอนนี้เรา ควบคุม
อืม
เขต
ยืนแบบเบ๊ะไง
เราสามารถควบคุมได้
This shows that we are fully control over the border marker. We actually there.
มันยืนตรง
ว่าเป็นภาพ real time อะขณะนี้ real time
กระตุก
ติดอะไรเปล่า
ขยับแล้วครับ
ขยับ
เน็ตเน็ตเน็ต
นะครับเห็นภาพ real time
อินเทอร์เน็ต
ขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆ
ก็จะอยู่ที่เน็ตนะอินเทอร์เน็ต
This is the real time streaming.
ขอโทษทีครับเป็นทหารเมื่อไรยืนตรงติดนิสัย มันไม่รู้เวลาเลย
ขยับแต่ว่ามันภาพมันเน็ตเน็ต เน็ต
โอเคไหมครับ อย่างนี้เดี๋ยวข้ามไปเรื่องประเด็นต่อไปหรือยังไงจะให้ดูก่อนไหม อันนั้นโดนนะฮะฝั่งนั้นนะโดน เห็นไหมขยับไปนะฮะบรรยายหักกันนะฮะทำความเคารพ
เอาภาพนิ่งไป insert ให้ดูนะ
นะครับ อันนี้นี่นะฮะ ต้องเรียนทำความเข้าใจนะครับว่า ซึ่งตรงนี้ การปักปันเขตแดนเนี่ยก็คือในวาระของคณะกรรมการ JBC นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็มีขั้นตอนของ TOR 5 ขั้นตอนชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันผมเรียนว่า ปัจจุบันเนี่ย เรามีเครื่องมือเครื่องไม้เทคโนโลยีที่ทันสมัย สามารถพิสูจน์ได้ นะครับ ชัดเจนนะครับ แม่นยำและสามารถที่จะโปร่งใสและเป็นที่ยอมรับนะของทั้งสองประเทศ ผมใช้คำพูดนี้นะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นต่อไปก็เป็นในขั้นตอน ระดับนโยบายต่อไปนะครับ ในการดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
หมุดต้นหน้าด่าน
โอเคนะ
หมุดหน้าด่าน
นี่หมุดเป็นอย่างนี้นะฮะหมุดอย่างนี้นะฮะ
fake news รถแมคโครเนี่ยมันไม่ใช่
สองตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 68 มีการยั่วยุ มาโดยตลอดนะครับ ตั้งแต่การร้องเพลงชาติที่ปราสาทตาเมือนธมกันในวันที่ 24 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งตลอดระยะเวลาดังกล่าวนะครับ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับ อันนี้ต้องยอมรับว่าทั้งฝ่ายทั้งไทยและกัมพูชามีการเพิ่มเติมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ รวมทั้งมีการดัดแปลงที่มั่นดัดแปลงแข็งแรง นะครับคอนกรีตเสริมเหล็กต่างๆ ที่มั่นรบนะฮะทางทหารเนี่ยป้องกันตนเองเนี่ย นะมาโดยต่อเนื่อง นะครับ ภาพรวมของกองทัพบกเนี่ยกองทัพบกได้สั่งการให้กองทัพภาคที่1เนี่ย เริ่มเคลื่อนย้ายเข้าพื้นที่ปฏิบัติการในวันที่ 24 กรกฎาคม นะจนเคลื่อนย้ายครบหมดทุกหน่วยเนี่ยในพื้นที่ในตามที่กองทัพภาค1เนี่ยในบ่ายวันที่ 25 กรกฎาคม นะครับหลังจากนั้นก็ได้รับคำสั่งให้ปฏิบัติต่อที่หมายในเวลา ของเช้าวันที่ 26 ก็คือตี 5ของวันที่ 26 นะครับนะ และที่การลบหลัก ต้อง ไม่อยู่ในลักษณะเดือดร้อนในที่คนที่เดือดร้อนสุดถามว่าอยู่ได้ไหมเราก็ต้องให้เขามาเพราะเสี่ยงอันตรายต่อภาวะสงคราม ต้องบอกว่า คนด้านในเนี่ยไม่รู้หรอกปัญหามันคืออะไรหรือความเดือดร้อนยังไงคนในพื้นที่ตอนในในเมืองหลวงในอะไรต่างๆที่ไม่อยู่ใกล้พื้นที่การรบเนี่ยไม่ทราบก็เราต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของสำหรับการปฏิบัติของทัพภาคหนึ่งที่ไม่เกิดการเหตุการณ์ปะทะเนี่ย ต้องบอกว่าทำไมไม่เกิดเหตุการณ์ปะทะเนี่ยสงสัยมากเลย ก็เพราะอำนาจกำลังรบของกองทัพภาคที่หนึ่งสูงกว่าฝ่ายกัมพูชา ต้องเรียนอย่างนี้ นะฮะในส่วนของกองทัพภาคที่หนึ่ง นะครับ โดยกองทัพภาคที่หนึ่งได้ทำการผลักดันทหารและรื้อสิ่งปลูกสร้างทางทหาร ประการสำคัญนะครับประการสำคัญ คือการยับยั้ง
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแฟนเพจข่าว TOP NEWS ครับ นั่นเป็นในส่วนของ ระหว่างหลังจากการประชุม นะครับ หรือเซ็น ลงนามบันทึกข้อตกลงระหว่างไทยกับกัมพูชาจบลงครั้งนี้แม่ทัพภาคที่1เนี่ยก็มีการ มาพูดในห้องประชุมที่มีทางผู้ว่าราชการจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัด สระแก้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับคุณผู้ชมเบื้องต้นขออนุญาตตัดสัญญาณมาสักครู่นะฮะ ครับสวัสดีคุณผู้ชมแฟนเพจข่าว TOP NEWS ครับตอนนี้ทางผู้สื่อข่าวนะครับของ TOP NEWS ออนไลน์กองทัพภาคที่1โดยมีการนำคณะทูตบรรยากาศทางด้านล่างกันนี่ครับวันนี้ทางผู้สื่อข่าวก็มากันทั้งคณะทีมข่าว TOP NEWS ออนไลน์เนี่ยก็มาอยู่ที่สระแก้วเนี่ย2 คืนแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าตอนของ รถบัสนะครับจำนวน ก็เดินทางทหารก็เดินทางทหารผ่าน ป่าลึกเหมือนกันนะฮะทางเข้าหมู่บ้าน นะครับ ประชุมหลังจากที่มีการเซ็น ลงนามข้อตกลงระหว่างไทยกัมพูชาให้กับทาง คณะ IOT ได้รับทราบปัญหาในพื้นที่ข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว โดยเฉพาะในพื้นที่ของบ้านหนองจานนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่วันนี้ ทางคณะ IOT จะลงมา เดี๋ยวค่อยไปสรุปรายละเอียดกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เราเดินเข้ามา ใน จุด ที่ มี ปัญหา ทับซ้อนนะครับเรื่องของที่ดิน นี่ครับ นี่คือที่ดิน บ้านที่มีการรื้อถอนของคน